หนาคุ้มเหนียวยังไงดูนะครับขว้างแรง
New Library presents the next era of modern trailer sounds. The new gold standard. In your face, cutting edge, ready to use.
คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณธนพัฒน์นะครับ จงสวัสดิ์สั่งกันมาทั้งหมด 5 ชิ้น ทดสอบให้ก่อนจัดส่งนะครับ เบอร์ 1จะเป็น indoor นะครับ สีแดงนะครับ ผ่านนะครับ เบอร์ 2นะครับ สีเหลืองครับ อีกรอบนะครับ เพิ่มแรงส่งนะครับ กลับไม่ถึง สวยงามนะครับ ต่อไปเป็นงาน outdoor นะครับ 2 มิลขึ้นไปควรเล่นนอกบ้านเท่านั้นหาที่โล่งๆนะครับ อย่าใกล้หลังคาต้นไม้สระน้ำนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นหลังคาหรือปีนลงไปเก็บอันตรายนะครับ 2 ขาเล็กนะครับ ในรุ่น Stronger นะครับ F101 นะครับ ในรุ่น 2 มิลก่อนนะครับ F099 นะครับ ตัวนี้ 3 มิลระยะไกลสุดนะครับ F030 เดี๋ยวไปชมคลิปการทดสอบภาคสนามกันก่อนส่งครับ F101 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สวยงามครับ ผ่านครับ 099 3 ขาเล็ก Stronger 2 มิลครับ ลายเฉพาะตัวหน้าหลังตามนี้ครับ อีกรอบนะครับ บินต่ำนะครับในรอบแรก ดัดขึ้นนะครับ ปรับให้บินสูงนะครับ ตกสูงดีขึ้นครับ ปุ๊บอีกรอบนะครับ ยิงขว้างยิงมันนะครับทีนี้2 มิลขึ้นไปสนุกครับ ปุ๊บอีกรอบนะครับ รอบสุดท้าย ครับ ปุ๊บโอเค หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับ F030 นะครับ ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ครับ ปุ๊บ รอบนะครับ ความสนุกนะครับในรุ่น3ขา สวยงามครับ ปุ๊บหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับ อย่าลืมชมคลิปสอนขว้างกันต่อนะครับ สินค้าทั้ง 5 ตัวทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อย เดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ เนี่ย แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ นี่ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ